ขณะนี้ท่านกำลังรับชมสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนิติพล Channel วาไรตี้ความงามตลอด 24 ชั่วโมง สาระบันเทิงครบครันกับกระแสนิยมที่ลงตัวช่อง 79 จาน PSI โลกของความงามถูกย่อไว้ในมือคุณ นิติพล Channel
สวัสดีครับ มาถึงช่วงนี้แล้วครับ ช่วงก้องรู้คุณรู้ by นิติพลนะครับ เป็นช่วงที่เราเนี่ยมีความหวังดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ชมได้ที่นี่ที่เดียวครับ ที่สถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมนิติพล Channel จาน PSI ช่อง 79 คุณผู้ชมครับ คนส่วนมากไม่คิดว่าการสูบบุหรี่เนี่ยคือการทำลายสุขภาพที่ร้ายแรงที่สุดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่แย่ที่สุดเนี่ยคือกิจกรรมที่พวกเราทุกคนเนี่ยทำเป็นประจำกันทุกวันเลย คือการนั่งนี่แหละร้ายแรงที่สุด
คุณอาจจะอยากลุกขึ้นยืนสักหน่อยก่อนที่จะฟังต่อไปนี้นะคะ เรานั่งทั้งเวลาขับรถ ทำงาน ทานข้าว ใช้คอมพิวเตอร์ ดูทีวี และอ่านหนังสือ ยิ่งคุณเอาบั้นท้ายแช่อยู่กับที่นานเท่าไหร่ คุณก็มีเวลาเหลืออยู่บนโลกนี้ น้อยลงเท่านั้นค่ะ ผลการวิจัยเปิดเผยว่า การเอาก้นแปะอยู่บนเก้าอี้หรือโซฟาเป็นเวลาหลายชั่วโมงติดต่อกัน สามารถทำให้เกิดโรคมะเร็ง โรคอ้วน โรคเบาหวานประเภท 2 โรคหลอดเลือดหัวใจ และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ การนั่งไม่ได้อันตราย เพราะว่าคุณเอาแต่นั่งโดยไม่ยอมออกกำลังกาย แต่มีอันตรายด้วยตัวของมันเองล้วนๆค่ะ โดยส่งผลกระทบต่อกระบวนการเผาผลาญอย่างมีนัยสำคัญ มันส่งผลในด้านลบต่อระดับน้ำตาลในเลือด ไตรกลีเซอไรด์ไขมันดี ความดันโลหิตขณะพัก และฮอร์โมนเลปติน ซึ่งกระตุ้นความอยากอาหาร ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นตัวบ่งชี้ทางชีวภาพถึงโรคอ้วนและโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ นอกจากนี้การนั่งยังทำลายระบบน้ำเหลือง ซึ่งช่วยร่างกายป้องกันอาการติดเชื้อ เนื่องจากท่อน้ำเหลืองไม่ได้มีระบบสูบฉีดเหมือนกับหัวใจ พวกมันถูกควบคุมโดยจังหวะการหดตัวของกล้ามเนื้อขา ดังนั้นเมื่อคุณนั่งระบบน้ำเหลืองก็ไม่สามารถทำงานได้ค่ะ
เห็นไหมล่ะคุณผู้ชมครับ บอกแล้วว่าขอให้ลุกขึ้นและขยับตัวบ้าง อย่างน้อยก็ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ไปออกกำลังกาย ถึงแม้ว่ามันเนี่ยจะไม่สามารถกำจัดผลร้ายของการนั่งทั้งหมดได้ แต่ก็ยังดีกว่าคุณผู้ชมเนี่ยนั่งเฉยๆตลอดเวลา นี่ไงเป็นสิ่งดีๆ เป็นเคล็ดลับดีๆของช่วงก้องรู้คุณรู้บายนิติพลครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ บ๊ายบาย